สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยนะครับ
มินตาคนลาวนะคะ
เมื่อนี้เฮ็ดหยังสู่กิน
มื้อนี้จะมาล้าง
เฮ็ด ล้างหยัง
ล้างล้างแนวแซ่บ
ล้างแนวแซ่บ
แม่น
ปาดเอามาโชว์กันนะแนวแซ่บเป็นได
ล้างหน่อไม้หน่อไม้แช่แช่ได้สามคืนแล้วพี่น้อง
นี่ เห็น <laughs> เฮ็ดเห็นไหมกันเด้อเมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้ล้างจังไดเอาเอาเอาลงไปใหม่เด้อ
ล้างจั่งซี้
เอ้ยนึกว่านึกว่าโอ้ยนึกว่าล้างอีหยังโอ้ยเนาะ
นึกว่าจับอิหยังว่าซี้
โอ้
โอ้ย
<laughs> เอาจังค่อยมาเบิ่งกันนะครับตอนนี้กำลังล้างหน่อไม้แซ่ ขวด
ขวดแท้ขวดว่าเนาะ
ขวดแท้เอาตอนแกกแสกตำเครื่องใส่กับหมูหมูซี่โครง
แม่น
อ่าเปิดไฟติ
แม่นแล้ว เปิดไฟแล้วเอ้า
เอาบ่ติด
มันคือบ่ติดอุ้ย
ระวังหัวเด้อมึง
มา
เอา
ก่อนอื่นเราก็มาคั่วก่อนเนาะ
เอาหมูดิบๆนี่มาคั่วก่อน
แม่น หมูซื้อมาเก้าสิบบาทได้ส่ำนี้
เก้าเก้าสิบบาทครับนี่นี่ เป็นซี่โครง
กินหมดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้อดสาเบิ่งเมนูเมนูหม้อ <laughs> เมนูหน่อคือเก่า
แล้วก็ นี่คือจะมาเราจะมาแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี่ที่เป็นหน่อไม้แช่น้ำนะครับมินตาจะเอื้อนหน่อไม้แช่นะครับ
หน่อไม้แช่ แช่สามคืนพอดีแซ่บ
แช่ไว้สามคืนมันก็อ่อนนะครับผม
แม่น
อ่ะเรามาคั่วนี่ก่อนให้มันได้ที่ก่อนนะครับ
มันก็อ่อน มาทีนี้เรา ก็มา ใส่หน่อขั้นตอนต่อไปเรามาใส่หน่อ เนาะอ่าหมูเราก็คั่วอันมันมันสุกแล้วล่ะมาใส่หน่อ ใส่หมดเลยแหละกินหมดมื้อเลย
กินให้อิ่มเลย
แม่น
อันนี้เป็น
มื้อนี้ เป็น
เมนู
เมนูหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้หน่อไม้แช่
หน่อไม้แช่
หน่อไม้แช่มาแกง
แม่น
แกง ดูกหมูแกงซี่โครงหมู
แม่น
ดูกคางเนาะครับ
แม่นดูข้าง
เนี่ยปาดเครื่องหม้อบ่ทันได้ใส่น้ำนี่นี่
บ่ทันใส่น้ำ
เฮายังสิใส่น้ำอีกอยู่ คั่วคั่วเข้ากันจักหน่อย
แม่น เมนูหน่ออีกมื้อหนึ่งเป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้อนี้
อ่ามื้ออื่นจะเป็นเมนู
เสฉวนนะคะ
เสฉวนซื้อเห็ดเข็มมาไว้เรียบร้อยแล้ว เอ้ารอมันสุกครับ จักหน่อยก็ใส่น้ำเนาะใส่น้ำแล้วก็รอสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย
แม่น เออสุกแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้แช่ใส่กระดูกหมูข้างนะคะ พ่อใหญ่ซิมว่า แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วครับผมแซ่บแล้วโอเคเลย
เราก็ปิดปิดแก๊ส
อ้าว พร้อมเสิร์ฟ
แม่นมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง นี่
มื้อนี้อาหารถ้วยเดียวครับ
หอมหอม
บ่ต้องบ่บ่แม่นจานเนาะถ้วยเดียว
แม่นต้องว่าถ้วย
ปาดหอมนะครับหอมหอม
ต้องว่าถ้วยเดียว โอ้กระดูก
หน่อไม้อ่อนๆเพิ่นตอนหมู
มามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
แกง หน่อไม้นะครับ
แกงหน่อไม้แช่หน่อไม้แช่สามคืน
อาหาร
<laughs>
อาหารอ่าถ้วยเดียวนะครับ ความแซ่บบ่ต้องใส่แก้วยากบ่ต้องกินแก้วยากนะครับ
เข้มเข้มข้นแล้ว
มินตาเป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้ใส่
พ่อใหญ่ถามว่าบ่บ่เอาไปต้มเทื่อบ่ว่าซั่นบ่เอาไปต้มตุ้ยว่าซั่น
พ่อใหญ่เป็นผู้ปรุงรสนะครับ รสชาติของพ่อใหญ่ แกงใส่ขิงนะครับ หอมขิง แต่ชิมแต่หน่อไม้ก่อน
แซ่บบ่หน่อไม้อ่อนอ่อน
หน่อไม้อ่อนดีนะครับ หน่อไม้นี่มันก็จะเฮ็ดได้หลายอย่างถ้าอาหารประเภทนี้ถ้าแกง อ่าเข้าไปแกงใส่ผักขาใส่หยัง เฮ็ดเป็นแกงหน่อไม้ใส่ยานาง ก็จะเป็นแกงคือ บ่ต้องแช่เนาะ
แม่น
บ่ต้องแช่อันนี้แช่มันจะได้อีกหนึ่งรสชาติ ในความอ่อนนะครับอ่อน หน่อไม้เนี่ยจะมีความนิ่มอ่อน ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับแซ่บอยู่ แซ่บจนมิ้นตาติดใจพอละ <laughs> อันนี้ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูไปซื้อให้เขาเจ้าสับให้ว่า อ่าเฮ็ดเป็นอ่อมเด้อครับว่าซั่น เขาเจ้าสับให้พร้อม
มื้อหน้าไปเอาก็เอามาแช่อีก กินจั่งซี้มันมันบ่อ่า แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ
นี่ครับอันตัวขิง นี่คือใบขิงอ่อน ขิงอ่อน ประมาณอยู่ในระหว่างหนึ่งอาทิตย์นี่ละเดี๋ยวผมจะไปอีกนะครับไปหาแม่พร้อม ไปหาแม่ไปหาน้องนะครับแบบหน่อไม้มากินซ้ำท่าช่วงนี้มันกำลังออก ออกหลาย ชีวิตเล่าได้ครับผม การใช้ชีวิตร่วมกันของ คนสองฝั่งเนาะ อันนี้ก็บ่บ่คือคนไทยแม่นบ่มิน
หึ
อ่าคือจั่งเราไปซื้อของอยู่ตลาดนี่
เพิ่นบ่ฟังให้
เราค่อยสิเฮ็ดเป็นอ่อมเป็นต้มเป็นแกงเป็นอิหยังจั่งซี้เขาก็บ่เฮ็ดให้เลยแม่นบ่
บ่
อันนี้ตั้งแต่แม้กระทั่งว่าหนังเนาะหนังที่จะมาเฮ็ดส้มคั้นส้มหรือเฮ็ดลาบซอยให้พร้อมแม่นบ่
อยู่ทางพู้นบ่มี
ไปซื้อปลาคือกันนะครับจะจะเฮ็ดหยังกินเพิ่นเพิ่นจะคั่วจะเฮ็ดซี้นแส่จะเฮ็ดต้มยำจะเฮ็ดปลาเผาเฮ็ดนึ่งเฮ็ดหยังซี้เพิ่นจัดให้เบิด
แต่แต่ปลาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้อยู่
อืมมันยังบ่ทันมีการแข่งขันเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ด
อืม
อยู่พี้มันก็ยังขายหมูจั่งซี้คือขายเขียงหมูนี่ติดกันเลยเนาะจักว่าบ่รู้ว่าจักเจ้าเจ้าใดเฮ็ดดีเขาเจ้าก็ไปซื้อเจ้านั่นล่ะ
อืม
เจ้าใดสดก็ไปซื้อเจ้านั่นล่ะแต่ก็บ่แม่นซื้อเจ้าเดียวเดะเราก็เบิ่งอยู่
เราก็เลือกหมู
แต่ละมื้อเราบ่ได้ไปซื้อเจ้าเก่านะครับเราก็เบิ่งซะก่อนเบิ่งสีหมูว่ามันจะค้างคืนหรือบ่จั่งซี้นะครับมันแหล่มันดำบ่แหนนะครับ ตื่นเช้ามื้อเช้านี่ก็ได้เวียกไปนาบักใหญ่แล้วเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกผักไปรื้อ
บ่กบ
อ่าบ่อกบกระเบื้องแผ่นกระเบื้องที่เราเฮ็ดเป็นคอกบ่อกบรื้อออกแล้ว
บ่เลี้ยงแล้ว
บ่เลี้ยงมันผิดหวังนะครับผิดหวังอีหลีผิดหวังโดยที่ว่าเราตั้งใจเลี้ยงอย่างดีแล้วแล้วบัดนี้อั่นจักนกจักงูมากินของเราหนีนกก็บ่พ้นงูงูมันเข้าปล่องน้อยๆมันเข้าได้เนาะ
อืม
เลี้ยงตับก็บ่เบิดปานใดดอกตอนนี้เหลือกบหกตัวไปสามารถต้มป่นสู่มินตากินเอาใส่ท่อไว้คิดฮอดลูกบ่
อืมกินฮอด
เห็นได้กินของแซ่บอยากให้ลูกได้กินนำเนาะเอาลูกหลานผมกินนำบ่เป็นจั่งใบเตยนี่กินบ่เป็นกินเป็นตั้งแต่ทอดไข่พยายามให้กินอยู่แต่มันมันบ่เอานำ
คือลูกชายข้อย อั่น บ่กินอันหมากมะระเดะ
บ่กินเลย
มะระขมบ่กินเดะ
อืม
แต่น้องเหมยกินอยู่
คือ
เฮ็ดมามันบ่กิน คันบ่กินก็แล้วไป แต่ อ่า เราก็บ่ต้องตามใจเพิ่น
อืมบ่กินก็บ่ต้องกิน
อือ
บ่กินก็บ่ได้กิน
เออ
ก็ยังซื้อหมักทุเรียนมาจังซี่ซื้อหมักทุเรียนมาสู่กินว่าอ่าของก็ราคาแพงแต่ดีเนาะทุเรียนเนาะก็อยากให้ซิมเบิ่งแหน่กันว่าบ่กินกันถือกินมันเราบ่มักกินก็เอาเอาไปแตะลิ้นเบิ่งก่อนแหน่ว่ามันรสชาติเป็นแบบใด <coughs> อย่างน้อยๆเฮาเฮาก็ต้องลองซะก่อนลองซะก่อนว่าเพิ่นคือมักกินแท้
ลองอยู่บ้านตอนนั้นข้อยซื้อให้เดะ
ลองอยู่บ่
อ่า ตอนนั้นโอนเงินให้น้องเหมยซื้อเดะ
บ่ลองบ่แม่นถึกแต่กินซื่อๆติ
บ่
แตะอยู่
มันแต่ เออ
บ้านนี้กินมันแห้งเนาะมักน้องเมยซื้อตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็นอ่าหมักทุเรียนสุกที่มันสุกจนเละนะ
เออ
สุกจนเละเนี่ยมันจะออกอาการขมมันบ่ครับพี่น้อง
ขม ถ้าขอเพิ่นเอาไปขายอยู่ฝั่งนั้นจะเป็นจั่งซั้น บ่ได้กิน อั่น แซ่บพร้อม
กว่ามันสิเดินทางฮอดเนาะ
เละ แม่น ถ้าผู้ใดอยากกินแซ่บมาเมืองไทยนี่ <chuckles>
ร้อยกินอยู่เลยเด้ครับมื้อวานก็กินเนาะแพ็คหนึ่งสองร้อยบาทมื้อก่อนนี่ก็กินอยู่กินคืออยากกินรสนะครับ
แม่น
มื้อวันศุกร์บ่
แม่นวันศุกร์
เฮากินหน่วยหนึ่ง
อืม
สองร้อยกว่าบาทอยากมีที่คือเขาเจ้าถ้ามีที่มีหยังมีที่ที่เหมาะสมมีแหล่งน้ำหรือว่าต้องขุดสระขุดหยังเฮ็ดให้น้ำใช้ได้ตลอดปีจังซี้ขุดอย่างน้อยๆห้าเมตรหกเมตรพุ่นเด้
อืม
ขุดขุดสระลงไปดูดน้ำขึ้นไปใส่แท็งก์ทั้งๆ
อา
โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นไปย่ำก็ปล่อยน้ำลงมาหดครั้งละสามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงพุ่นเด้บ่แม่นว่าหดจอกพอดินชุ่มบ่เอาทุเรียนเนี่ยดูดูดูแลยากแม่เสือกินข้าวพักงานแล้วบ่มื้อนี้เอ้าเอาอีกแล้ว อืม มันบ่ กลมกล่อมเลยเนาะ
แม่น
หมูกับอ่าหน่อไม้
ก็ยังบอกข้อยไปต้มอยู่ ต้มมันก็บ่แซ่บแหล้ว
กลมกล่อมพอดีเลยนะครับ
คันสิต้มขนาดล้างส่ำนี้มันก็ยังอันนั้นเนาะ
ที่โครงหมู อาหารถ้วยเดียว
มื้ออื่นกินเสฉวนว่าซั้น
มื้อกินเสฉวน
แต่กินก็กิน อั่น ช่วงเที่ยงติว่ะ
ถ้ามันบ่หิวมันก็บ่แซ่บ
แม่น
ก็จะกินจักประมาณจักสองจานนี่ล่ะ บ่ได้กินหลายหรอก หลานน้อยก็บ่กินนำ ก็พอไปเจอนี่กินกินอยู่ กินก็บ่ค่อยมักเพราะว่า เครื่องมัน จัดรสจัดโพดมันแสบท้อง เรียบร้อยสำหรับอาหารเช้ากินน้ำกันใครบอกมันนะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ วันที่สิบสองสิงหามันเป็นวันแม่ วันแม่แห่งชาตินะครับก็ ดีใจนำแม่หลายๆนะครับดีใจนำแม่ เพราะว่าที่เป็นเฒ่าเป็นแก่เป็น แม่นมแม่สาวหรือว่าแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้มาขึ้นหน้าเฟซของลูกๆกันวันวันเฟซนะครับ เกือบทุกๆคน ระลึกถึงพระคุณของแม่นะครับ ในขณะที่แม่ยังมีชีวิตแม่ยังมีลมหายใจ พอยังมีลมหายใจก็ดูแลนะครับ อีกเดือนไหนเป็นวันพ่อนะครับก็ เดือนสิบสองก็เป็นวันพ่อ พ่อก็ที่ขึ้นหน้าเฟซอีกคือกันนะครับ เราไม่ใช่ว่าให้รักตั้งแต่วันที่ หนึ่งปีมีวันแม่วันเดียวบ่แม่นว่าให้ฮักแม่ตั้งแต่แค่เฉพาะวันแม่ หรือวันพ่อปีปีหนึ่งวันพ่อวันเดียวให้รักแต่เฉพาะวันพ่อไม่ใช่ รักกันทุกวันดี ดีที่สุดนะครับก็คือพิเศษก็คือวันพ่อวันแม่
แม่น
นะครับผม
ลางคนแม่ ตอนที่แม่ แม่พ่อยังมีชีวิตอยู่ เป็นหยังคือบ่ อ่า รักพ่อรักแม่มาดูแลพ่อดูแลแม่ แล้วทีนี้ถ้าแม่บ่อยู่แล้ว แล้วจั่งโพสต์ว่า เออ
รัก
คิดถึง
คิดถึงคนบนฟ้า
คนบนฟ้า
อันนี้เยอะมากนะครับคิดถึงคนบนฟ้า
แม่น
อ่ะก็แล้วแต่คือแต่ละคนก็บ่คือกันหรอกเนาะ
แม่น
อ่าสำหรับคนที่ทำดีกับพ่อกับแม่ก็อ่าขอยกย่องสรรเสริญนะครับ
แม่น
คุณเป็นคนดีนะครับ คนที่ไม่ได้ดูแลเลยก็อ่าควรจะคิดใหม่ซะนะครับผม
แม่นคิดพ้อตอนที่มินตาไปดู อันไปเบิ่งอันยายอยู่อันนั้น
ยายอยู่เวียงจันทน์ที่ว่า
เวียงจันทน์น่ะนะ เออพอดียายพาผ่าตัดไขหลัง
ผ่าตัด
มาไขหลังเนาะที่นี่ลูกบ่มีจักคนมีแต่หลานเบิด
มีแต่หลานไปเฝ้าลูกบ่มีจักคนเลย
แม่นแล้วก็เบิ่งเบิ่งหน้าตายายเนาะโอ้ดีโตนเลาเพิ่น
คือเหงาเลยแม่นบ่เหงา
เออเหงาเลย
เหงาผิดหวัง
แม่น
รอคอยว่าเมื่อใดน้อลูกกูสิมาเยี่ยมเมื่อใดน้อลูกสิมาหา
แม่นมันก็มีผู้ที่คนว่างเวียกอยู่แล้วก็ผู้ที่บ่ว่างเวียกก็มีอยู่เนาะที่เนาะ
แต่ อืม
แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือกันทั้งๆที่แม่แม่ของเพิ่นเนาะ
เป็นแม่
ผ่าตัดเนาะเราก็ต้องให้กำลังใจแม่ตอนที่แม่ผ่าตัดเนาะ
ป่วย ป่วยถึงขนาดผ่าตัด
แม่น
เข้าห้องผ่าตัดก็มีหลานหลานสองคนมีกับมินตากับแตงโมสองคน
<coughs> บ่มีแต่ข้อยผู้เดียวข้อยกับ
แตงโมแตงแตงโมไปมือเดียว
แม่นมีข้อยแล้วก็น้องชายผู้หนึ่งแล้วก็มีน้องไผ่ทั้งน้องไผ่ก็ยังมีลูกน้อยอยู่ก็ยังไปเบิ่ง
แล้วก็กลับ
<chuckles>
อันนั้นคือเป็นหลานก็คือเป็นหลานคือกัน
อันเป็นหลานมีแต่หลานหมดบ่มีลูกบ่มีลูกจักคนก็ดีโตนเบิ่งหน้ายายอยู่เศร้าๆอยู่
ทั้งนี้ก็เป็นหลาน <laughs>
ลางเทื่อเบิ่งโอ๊ยมินตาก็เบิ่งหน้าตายายเนาะลางเทื่อก็น้ำตาสิไหลก็มี
อืม
<chuckles> บางครั้งนะแต่เพิ่นอ่ามีมีคู่หนึ่งอยู่ข้างข้างๆยายหั้นแหละเพิ่นก็มีลูกมีเต้ามีหลานมาเบิ่ง
อืม
อันนี้เอ้าทำไมอัน
ของเจ้าของลูกคือบ่มา
ของเจ้าของ ลูกคือบ่มามีแต่เหลียวเบิ่งทางใดก็มีแต่หลานหลานหมดจั่งซี้นะ <chuckles>
อ่ะอ่ะก็เก็บไปพิจารณาเนาะครับผม
แม่นเราต้องดูแลเพิ่นยามเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่แม่นว่าเพิ่นจากไปแล้วต้องโพสต์ลงเฟซว่าเออคิดถึงคนบนฟ้าว่าซั้นเดะ <chuckles> หลายคน
มันเป็นเทรนด์ สร้างเรามันเป็นถือว่ามันเป็นเทรนด์เฮ็ดตามเทรนด์ก็แล้วกัน
แม่นเฮ็ดตามเทรนด์น่ะก็คือว่าแหละ
เฮ็ดตามเทรนด์ตามคอนเซปต์ตามคอนเทนต์ของโลกทั่วๆไปเนาะ
แม่น
อ่า
อันอันนี้ที่มินตาเว้ามันก็บ่แม่นว่าเว้าให้ดอกแต่ว่าเรา
แล้วอันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เฮาประสบคือเฮา
แม่น ประสบการณ์จริง
คือเฮาได้พบมาว่า
แม่น
รู้สึกสงสารยายไหมล่ะ
แม่นรู้สึกสงสารยายลางเทื่อยายเอ้ยเบิ่งหน้ายายคือเป็นเศร้าๆแท้บ่บ่สดชื่นจักหน่อยน้อมินตาก็คิดว่าเออสงสัยยายก็น้อยใจว่าเออเป็นหยังลูกคือบ่มาเบิ่งแม่จักคนหนึ่งเหลียวไปทางใดก็เห็นแต่หลานว่าซั้นแหนะ
หน้าที่การงานกับแม่นอยู่นะครับหน้าที่การงานก็คือการงาน
แม่น
เพราะว่าในที่อันในที่สำคัญกว่าควรจะเสียสละรายได้นะครับ
แม่น
งานคือเงินรู้หรือว่างานคือเงินเฮาทำงานเฮาเฮ็ดงานเฮาได้เงิน
แม่น แม่น
ในสิ่งที่สำคัญก็คือผู้กำเนิดเนาะ
แม่น
เสียสละมาให้กำลังใจเพิ่น
แม่น
เบิ่งเพิ่นหรือว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะเป้าแล้วก็อยู่ดีไม่แห้งเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นอ่าล้มเสียหายตายจากเออ
แม่น
ก็หมายถึงว่าไม่ได้ดูใจเด้ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ฟื้นเพิ่นบ่ขึ้นมาในขณะที่เพิ่นผ่าตัดผ่าหยังใหญ่แล้วเกิดมันผิดพลาดหรือจังใดน่ะ
แม่น แม่น
ก็คือไม่ได้ดูใจแม่เลยเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงแล้วล่ะเพิ่นก็ขึ้นมาแข็งแรงแล้วล่ะเนาะ
แม่น
เอาเป็นให้กำลังใจแม่ทุกคนกำลังใจลูกทุกคนนะครับผม
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน
เอาส่ำนี้เนาะเจอกันคลิปหน้า
ครับผมสวัสดีคร
สบายัดี
บ